สวัสดีครับผมป้อมประนอมนะครับวันนี้เป็นวันศุกร์ที่สิบห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกตอนนี้เป็นเวลา สิบสามนาฬิกากับอีกสิบนาทีนะครับตอนนี้ป้อมก็อยู่ที่ถนนวิภาวดีรังสิตนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับวันนี้นะครับป้อมก็มานะครับมาดูการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจบริเวณตรง ต่างระดับ งามวงวานนะครับทุกคนวันนี้มาดูการปฏิบัติหน้าที่ของจราจรกลางนะครับมายืนดักพี่น้องประชาชนด้วยข้อหานะครับหลักๆตรงนี้เป็นข้อหาที่ยอดฮิตมากนะครับนี่ครับ เส้นทึบนะครับทุกคนโปรดระวังไว้นะครับ ตรงนี้เส้นทึบโอ้โห ต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าค่าปรับมันแพงนะ ระมัดระวังกัน ตอนนี้ผมก็อยู่กับพี่มานะนะครับพี่มานะเขาจะอยู่ตรงนู้นแล้วนะผมก็ อ่ามายืนนะครับเป็นผู้สังเกตการณ์นะครับการปฏิบัติหน้าที่แบบนี้ก็นะครับผมก็วิงวอนนะครับฝากไปถึง อ่าคนที่รับผิดชอบนะครับบริเวณจุดนี้เป็นจุดที่เจ้าที่ตำรวจมายืนกันอยู่ประจำนะครับยืนอยู่บ่อยมาก บ่อยจนไม่รู้ว่าจะบ่อยขนาดไหนนะครับยืนคือผู้กองอยู่หลายปีแล้วผู้กองก็มาทำงานกันอยู่แบบนี้นะครับไม่จำเป็นต้องตั้งด่านนะครับไปยืนดักกันอยู่แบบนี้ก็พอแล้วนะวันๆ <laughs> นี่ครับ ผมต้องใช้กล้องแบบว่าแบบนี้นะครับเห็นไหมครับเส้นทึบครับทุกคนเห็นไหมยาวมากครับ นะ ผมก็ฝากนะครับไปถึงเขตก็ได้หรือคนที่รับผิดชอบนะครับก็เอาแท่ง barrier นะครับแบบนี้ เอาแท่ง barrier แบบนี้นะครับ ยกไปครับ โอ้ หนักครับยกไปตรงนู้นเลย ให้มันยาวๆเลยนู่นครับมันยาวมากครับทุกคน และก็มีอีกอันที่สองนะครับมา มาให้แบบว่าเอาไปพิจารณานะครับตำรวจเอาไปพิจารณาก็คือ มันจะย้อนแสงนะ <laughs> เราต้องหมุนไปหมุนมา เอากล้องนะครับ เอากล้อง ซี ซี ที วี นะครับไปติดบริเวณตรงนี้ก็ได้นะครับเห็นไหมครับมันมี คุณอาศัยแค่แบบช่องไอช่องตรงนี้ก็ได้นะครับเอามาติด ไม่งั้นก็ไปติดตรงสะพานลอยก็ได้นะครับตรงนู้น มันมีที่ติดเยอะแยะไปหมดนะครับกล้อง ซี ซี ที วี ไม่จำเป็นนะครับต้องนะเอาสมองแค่ผมนี่แหละครับไม่จำเป็นต้องเอาแบบเจ้าที่ตำรวจมายืนกันอยู่แบบนี้เห็นไหม แต่ก็ไปว่าเจ้าที่ตำรวจก็ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นงานของเขา อ่าเป็นงานของเขาเป็นหน้าที่ของเขาที่เขาจะมากวดขันวินัยจราจรนะครับ ไปว่ากันนะครับในส่วนหนึ่ง อันไหนที่ผมไม่ได้บอกว่าเจ้าที่ตำรวจเขาทำผิดนะ อันนี้ขอบอกนะครับทุกคนขอบอกว่าเจ้าที่เขาก็ทำถูกอยู่แล้วนะครับมายืนกันดักกันอยู่แบบนี้ จะไปบอกว่าผิดได้ยังไงครับเจ้าที่ตำรวจนะครับสวมเครื่องแบบแล้วก็พร้อมในมือพร้อมใบสั่ง ไม่ว่าจะเป็นอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็เป็นใบสั่งแบบเขียนเอานะครับกับลูกน้องกัน นะเขาจะเวียนกัน เวียนกันมามายืนกันอยู่แบบนี้ก็ระมัดระวังกันแล้วกันนะครับ ใครที่ ใช้ถนนเส้นนี้ก็ระวังไปชนเจ้าหน้าที่ตำรวจเรานะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากผมป้อมประนอมนะครับนักรบตาเดือน โอเคทุกคน ผมก็ขอกราบลาเพียงเท่านี้ผมป้อมประนอมนักรบตาเดือนสวัสดีครับ